คำถามที่ว่าคนท้องกินยาพาราได้หรือไม่ คงเกิดขึ้นกับคุณแม่หลายๆคนอย่างแน่นอน เวลามีอาการเจ็บปวดเช่น มีไข้ ปวดหัว ปวดฟัน เราก็มักจะนึกถึงยาพาราเป็นลำดับแรกๆ แต่สำหรับคุณแม่ก็คงกล้าๆกลัวๆแล้วครับ ว่าการทานยาพารานั้นจะมีผลต่อทารกในครรภ์หรือไม่อย่างไร
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ
ก่อนอื่นกรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ คำตอบจากคำถามที่ว่าคนท้องกินยาพาราได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือสามารถทานยาพาราได้ เนื่องจากมีการศึกษาพบว่ายาพาราหรือว่าพาราเซตามอลนั้นเป็นยาแก้ปวดลดไข้ชนิดหนึ่ง ที่เมื่อใช้ขนาดรักษาทั่วไปคือไม่เกิน สี่พัน มิลลิกรัมต่อวัน ก็คือ หนึ่ง เม็ดเนี่ยนะครับมี ห้าร้อย มิลลิกรัม ผลปรากฏว่ายังไม่พบรายงานว่าสามารถก่ออันตรายและผลอันไม่พึงประสงค์ต่อตัวอ่อนในคน นั่นก็คือต่อลูกเรานะครับ และยังไม่พบความเสี่ยงในสตรีตั้งครรภ์เมื่อใช้ในช่วง สาม เดือนแรกของการตั้งครรภ์ รวมทั้งไม่มีหลักฐานทางการศึกษาที่แสดงให้เห็นว่ามีความเสี่ยงเมื่อใช้หลังจากเดือนที่สามเป็นต้นไปอีกด้วยนะครับ ถ้าคุณแม่ต้องการกินพารา ควรทำอย่างไร สำหรับคุณแม่ที่ต้องการใช้ยาพาราขณะตั้งครรภ์ แนะนำเลยนะครับ ให้ใช้อย่างถูกวิธีเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อย และสุขภาพของคุณแม่เอง อย่างแรกเลย คุณแม่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานยาพารา เนื่องจากการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนรับประทานนั้น คุณแม่ยังจะได้รับคำแนะนำที่ดีและเหมาะสมเกี่ยวกับยา ซึ่งหากมีแนวทางอื่นในการช่วยคุณแม่บรรเทาอาการปวด และไม่ต้องใช้ยาได้ก็จะดีกว่านะครับ คนท้องใช้ยาเท่าที่จำเป็นเท่านั้น แม้จะไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่ายาพารามีอันตรายร้ายแรงต่อทารกในครรภ์ แต่คุณแม่ควรใช้ยาพาราเพื่อบรรเทาอาการปวดเท่าที่จำเป็นเท่านั้น และถ้าทนไหวและไม่จำเป็นต้องใช้ยาเลยจะดีกว่า เพราะอะไรก็ตามที่คุณแม่รับเข้าไปย่อมมีผลต่อลูกโดยตรงไม่มากก็น้อยเสมอนะครับ ลองใช้วิธีการอื่นในการบรรเทาอาการปวดเมื่อย เช่น การนวดผ่อนคลายของคนท้อง การออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ข้างนอก ช่วยให้ร่างกายและจิตใจได้รับการบำบัดธรรมชาติ แบบนี้จะดีกว่านะครับ คนท้องต้องใช้ยาในปริมาณที่เหมาะสมและไม่เป็นอันตราย สำหรับพาราเซตามอลนั้นไม่ควรใช้เกินครั้งละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม ต่อ สี่ถึงหก ชั่วโมง และไม่ควรเกิน สี่พัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วเบื้องต้นว่า พาราหนึ่งเม็ดมี ห้าร้อย มิลลิกรัม ในกรณีที่ตั้งท้องควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับประทานยาในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น และไม่ควรเกินมาตรฐานในการใช้ยาที่ระบุไว้ด้วยนะครับ คุณแม่ไม่ควรใช้ยาพาราร่วมกับยาอื่น หากคุณแม่ใช้ยาอื่นๆอยู่เช่น ยาแก้ไอ แก้หวัด แก้แพ้ หรือว่าแก้ปวดชนิดอื่น ก็ไม่ควรใช้ยาพาราควบคู่ไปด้วย เพราะในยาเหล่านี้มักมีส่วนผสมของยาพาราเซตามอลอยู่แล้ว ซึ่งหากคุณแม่รับประทานไป ก็อาจจะทำให้การได้รับยานั้นเกินขนาดก็เป็นได้ งดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างการใช้ยา ข้อควรระวังทั้งคุณแม่ที่ขณะตั้งครรภ์และคนทั่วไป เวลาเราใช้ยาพาราเนี่ยห้ามรับประทานยาพาราร่วมกับแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้เกิดภาวะตับเรานั้นล้มเหลวได้ ก็ทางที่ดีก็งดแอลกอฮอล์ไปเลยจะดีกว่านะครับ คนท้องไม่ควรกินยาพาราติดต่อกันนานเกินไป นานแค่ไหนนั่นแหละครับ ก็ไม่ควรเกิน ห้า วัน เพราะอาจส่งผลให้ได้รับพาราเซตามอลเกินขนาด สี่พัน มิลลิกรัมต่อวัน โดยไม่ได้ตั้งใจ หากจำเป็นต้องใช้นานกว่านี้ ควรปรึกษาแพทย์อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ยาพารา แม้จะเป็นยาสามัญประจำบ้านที่หาซื้อได้ทั่วไป แต่สำหรับการใช้ยาพาราของคนท้องก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะแม้จะไม่ส่งผลกระทบที่เรียกได้ว่าร้ายแรงต่อทารกในครรภ์ แต่ก็สามารถส่งผลข้างเคียงอื่นๆได้ หากคุณแม่ใช้ยาพารามากเกินไปและมากเกินความพอดี อาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการของลูกในระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นหากไม่จำเป็นก็ขอให้คุณแม่ลองหาวิธีการอื่นเพื่อบรรเทาอาการปวด หรือถ้าจำเป็นต้องใช้แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์เพื่อความปลอดภัยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ